มารู้จักกับตะขาบยักษ์ขาเหลืองเปรู ใต้ผืนป่าฝนอันมืดทึบของเปรู มีนักล่าร่างยาวที่แม้แต่งูตัวเล็กยังต้องหลบให้ นี่คือตะขาบยักษ์ขาเหลืองเปรู สัตว์เลื้อยคลานในเงามืดที่สามารถโค่นเหยื่อใหญ่กว่าตัวมันเองได้อย่างง่ายดาย ตะขาบสายพันธุ์นี้สามารถยาวได้ถึง สามสิบ เซนติเมตร ขาแข็งแรงราวกับใบมีด พร้อมตะขอพิษคู่หน้าที่ทำหน้าที่เหมือนเขี้ยว พิษของมันรุนแรงมากพอที่จะล้มสัตว์ขนาดใหญ่เช่น กบ หนู หรือแม้แต่นกขนาดเล็ก มันล่าโดยการลอบโจมตี ฉีดพิษเข้าไปในเสี้ยววินาที และใช้ร่างยาวของมันรัดเหยื่อให้หมดแรงต้าน ความเร็วบวกพิษ เท่ากับศัตรูตัวฉกาจแห่งป่า สำหรับมนุษย์แล้ว พิษของมันอาจไม่ร้ายแรงถึงตาย แต่แผลอาจบวม อักเสบ และปวดแสบปวดร้าวอย่างรุนแรง โชคดีที่มันมักหลีกเลี่ยงมนุษย์ แต่ถ้าบังเอิญไปเหยียบบ้านของมันเข้าแล้วก็ระวังให้ดีนะคะ และนี่ก็คือนักล่าเงียบแห่งป่าเปรู ตะขาบยักษ์ขาเหลือง ตัวเล็กแต่โคตรจะโหด ถ้าชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เฟียด้วยนะคะ